โอเคครับผมครับสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับเพราะตอนนี้เราอยู่ที่เกม Jurassic World The Game กันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชม โอเคครับผมก็ใน EP นี้นะผมจะมาแนะนำระบบใหม่ของตัวเกมที่เพิ่งเอาเข้ามานะครับผมแล้วผมบอกเลยว่าระบบนี้น่าสนใจมากๆครับมันคือระบบที่จะทำให้ตัวไดโนเสาร์ของเราเนี่ยที่เป็นไดโนเสาร์ระดับเริ่มต้นเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นได้นะครับผมโดยการอัพดาวให้กับไดโนเสาร์ตัวนั้นนะครับแล้ววันนี้ผมจะมาบอกวิธีการอัพนะซึ่งมันทำง่ายมากๆเลยนะแต่ว่าอันนี้คือผมไม่รู้ว่าแต่ละเลเวลมันเป็นยังไงแล้วมันมีการปลดล็อกอะไรหรือเปล่าแต่ของผมเนี่ยคือมันปลดล็อกแล้วนะใครที่เป็นผู้เล่นใหม่แล้วมันยังไม่ปลดล็อกเนี่ยก็ช่วยบอกด้วยนะครับผมว่ามันปลดล็อกที่เลเวลอะไรนะจะเป็นข้อมูลต่อผู้เล่นใหม่นะครับผมแต่ผมคิดว่ามันน่าจะไม่ปลดน่าจะไม่มีเลเวลกำหนดเนาะเพราะมันเป็นระบบเข้าใหม่เนาะนั่นก็คือตัวของระบบการอัพดาวนะครับผมก็คือการอัพดาวเนี่ยนะครับผมมันจะต้องใช้แต้มนะครับที่ไม่ใช่ DNA หรือไม่ใช่เนื้อนะครับผมมันเป็นแต้มที่เพิ่งมาใหม่นะครับผมนี่แต้มนี้เลยเนี่ยนะครับผมเราสามารถใช้แต้มเหล่านี้เพื่ออัพดาวนะครับผมไดโนเสาร์นะครับผมที่เรามีอยู่ในสวนได้นะซึ่งตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด4ตัวนะก็มีกินพืชนะครับผมกินเนื้อครึ่งบกครึ่งน้ำแล้วก็นกนะครับผมแล้วผมบอกเลยว่าการอัพดาวไดโนเสาร์เนี่ยมันทำให้ค่าพลังของไดโนเสาร์ตัวนั้นแหละ ค่าพลังมันสูงขึ้นแบบทวีคูณแบบจัดๆเลยนะครับซึ่งตอนนี้ผมได้ทำการอัพไปแล้ว1ตัวนะเจ้าเป็นเจ้านี่ครับผม triceratops นะครับผมนี่ครับผมเจ้า triceratops ของผมตอนนี้ครับ2ดาวแล้วนะถ้าเกิดจะอัพเป็น3ดาวเนี่ยก็ต้องใช้แต้มอันนี้400นะครับเพื่อทำการอัพดาวเนาะเป็น3ดาวแล้วไอ้แต้มไดโนเสาร์พวกนี้มันอัพค่าพลังขึ้นมาได้สูงโคตรๆนะครับผมเจ้า triceratops ร่างนี้นะครับผมเป็นระดับ common สำหรับผู้เริ่มต้นนะคือใครทุกคนก็ต้องมีใช่ไหม ตอนที่เลเวล40นะครับผมค่าพลังของเขาอยู่ที่เลือดนะครับผมอยู่ที่274นะครับผม damage อยู่ที่70ครับทำเงินอยู่ที่ 1,280 ต่อ 5 นาทีใช่ไหมและทีนี้นะครับผมมาดูร่างตอนที่เราทำการอัพดาวขึ้นไปครับแต่ว่าต้องมีเงื่อนไขนะก็คือถ้าเราจะทำการอัพดาวเนี่ยเราต้องมีแต้มอันนี้ก่อนใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วนะครับผมเราจะต้องมีเจ้าไดโนเสาร์ที่เป็นเงื่อนไขนะให้ถึงเลเวล40เราถึงจะทำการอัพดาวได้นะครับ วิธีการอัพดาวนะครับก็คือมันจะมีให้เรากดนะครับผมว่าเราอัพดาวนะอย่างนี้ปุ๊บเราอัพดาวไปแล้วเนาะมันก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับผมนี่ครับผม นี่มันก็จะมีแบบว่ามีแสงออร่าขึ้นมานิดๆหน่อยนะแล้วเห็นไหมว่าค่าพลังน่ะมันสูงขึ้นเยอะมากนะครับจากตอนแรกครับจากเลือดแค่200กว่ายังไม่ถึง300ครับ damage ไม่ถึง100ครับอัพมาแค่นี้ครับผมเลือดเนี่ยขึ้นมาสูงถึง 1,369 ครับ damage นะสูงถึง350นะครับผมเป็น ระบบใหม่ที่ผมมองว่าค่อนข้างน่าสนใจมากๆครับทำให้ตัวละครไดโนเสาร์เราเนี้ยนะครับผมมีบทบาทเพิ่มขึ้นมาในการแบบว่าเอามาลงลีกทำให้เราไม่ต้องขายทิ้งเนาะแล้ววิธีการที่จะหาไอ้แต้มอันเนี้ยหายังไงนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมก็คือจิ้มนะครับผมพวกนี้เนาะมันจะมีบอกว่าเราควรทำอะไรยังไงนะครับผม นี่ครับผมก็จะมีพวกกิจกรรม quest อะไรพวกนี้ให้เราทำใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราทำง่ายที่สุดอะชัวร์ๆครับผมให้เรามาที่ตัวของเกมครับแล้วก็หาหน้าที่มันเป็นแบบนี้นะนี่ครับผม นี่เลยเสร็จแล้วเราทำการจิ้มเข้าไปเลยครับผมนี่ครับมันจะมี stat ให้เรานะแบบว่าเล่นอันนี้อันนี้จะได้เท่านี้เท่านี้นะครับผมซึ่งบอกเลยว่าค่อนข้างดีมากๆนะตอนนี้มันมีอยู่ทั้งหมด30 stat นะครับผมแล้วแต่ละอันเนี่ยมันก็จะให้ค่า DNA นะตามที่เราต้องการเนาะว่าเราอยากได้ตัวไหนนะก็อันแรกก็จะเป็นของเจ้า triceratops กันเดี๋ยวผมก็จะมาเล่นให้เพื่อนๆดูกันนะว่า ลีกนะมันไม่ใช่ลีกนะที่ว่าไอ้ bot พวกนี้มันโหดไหมส่วนตัวผมมองว่า bot มันอยู่ระดับกลางๆนะค่อยๆพัฒนาเก่งขึ้นนะแต่ส่วนตัวก็ถือว่าน่าจะพอเล่นได้นะแล้วผมคิดว่าสวนเรามีไดโนเสาร์ประมาณไหนมันก็จะอัพค่าพลังให้ดูเหนือกว่าเรานิดๆหน่อยๆนะไม่ถึงขั้นจนโกงไปนะครับ อย่างตานี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นตัวกิน ครึ่งบกครึ่งน้ำนะมาจัดการนะครับ ตัวนี้แล้วกันอาจจะจิ้งจกนี่มาแล้วก็เป็นตัวไดโนเสาร์นะครับ2ตัวแบบนี้ นี่ ก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผมค่าพลังตัวของบอทเนี่ยไม่ได้เวอร์วังอะไรมากนะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้เพื่อนดูนะว่ามันเก็บแต้มอะไรยังไงมันให้อะไรยังไงนะ เอาเจ้าตัวนี้ออกมาแน่ อันนี้ให้เป็นการสาธิตให้ดูเฉยๆนะครับผมไม่รู้ว่าผมจะเล่นจนแบบว่าอัพแต้มให้ได้หรือเปล่าเพราะมันต้องใช้แต้มเจ้า triceratops ถึง400เลยนะผมกลัวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเราปล่อยกินเนื้อตายไปก็ได้นะ ถ้าเขาตีมาย้ำว่าถ้าเขาตีนะ เฮ้ยแล้วเขาตีจริง ถ้าเขาตีจริงแบบนี้ครับไดโนเสาร์เรา เมื่อกี้เขาน่าจะมี2แต้มเพราะฉะนั้นเรากันแบบนี้ น่าจะตายอยู่ครับ โอเค เรียบร้อยฮะ เป็นเจ้ากินเนื้อนะครับผมค่อนข้างแพ้ทางเรานะตีมา4แต้มเราน่าไม่ตายครับโอ้แต่ถ้าเขาเปลี่ยนมาแบบนี้ก็ ยากอยู่ยากอยู่โอ้ยแล้วเขาเลือกที่จะไม่ตีด้วย โอเคงั้นเดี๋ยวเราเอานกมาตายนะ ตัดกำลังซะหน่อย โอเคเข้า200ครับ โบ๊ะเข้าให้ เดี๋ยวผมกอให้แล้วกันนะเกมจะได้ไวๆนะครับผม บอทบางทีมันก็ลีลานะ แล้วยังไม่ตีเลยเห็นไหม บอทเกมนี้ไว้ใจไม่ได้ครับชอบติดเหลี่ยมนะ แล้วยังไม่ตายนะยังเหลือ400นะ โอเคแต่ผมว่ารอบนี้เขาน่าจะตีจริงละ เรียบร้อยฮะ โอเค มาเรามาชนะกันดีกว่า มับเข้าให้ลวงแล้วคอยาว มาจะกินเนื้อ แพ้ทางเราครับเราเก็บไว้เพื่อการนี้โดยเฉพาะ ต่อให้ตีมามันก็ไม่ทันแล้วอีหนู ไปครับจัดไปเลย8แต้มตึงๆครับตบปอดโชว์ฮะคลิปนี้ งับเข้าให้พรึบ นี่ครับผม พอเราผ่านด่านมาแล้วเนี่ยมันก็จะให้ค่าเจ้าไอ้นี่มาเลยนะแต้มการอัพเลเวลดาวนะครับแล้วมันก็จะปลดล็อกให้เราแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับนี่แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นเริ่มเปลี่ยนระดับเป็นระดับ rare แล้วก็เริ่มตึงมือขึ้นเรื่อยๆครับ นะเจ้า triceratops มาออกลงเองเลยครับเดี๋ยวเราเอาเจ้าเรดลงสนามเลยแล้วกัน อีกตัวหนึ่งเอาเป็นนกตัวนี้เราก็กินพืชนะเอาเจ้า triceratops เนี่ยของเจ้าของที่เราจะอัพดาวมาลุยเลยครับ ยังไง เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนนะครับการสักหนึ่งนะเผื่อเขาเลี่ยมใส่ เปลี่ยนตัวไหม แล้วเปลี่ยนตัวจริงครับ ตี3ไหม แล้วยังไม่ตีนะครับผม ถ้ายังไม่ตีแบบนี้เนี่ย เอาเจ้านี่มาบล็อกเลยแล้วกันนะเอ๊ะมันมีอะไรให้เรากดด้วยฮะทุกคน เดี๋ยวถ้าเกิดเจ้า triceratops ยังไม่ตายนะเดี๋ยวผมลองกดดูดีกว่าผมอยากรู้มันคืออะไร โอ้โหแต่ไม่ทันแล้วทุกคนมันตายแล้วว่ะ เมื่อกี้มือไวไปหน่อยครับไม่น่ารีบกดเลยนะ โอเคไม่เป็นไร ตอบเกียนแตก นะตีครับตีตัดกำลังครับตัดกำลัง บล็อก โดนนะแต่ว่าเขาน่าจะอัดมาสัก6เลยหรือเปล่า ถ้า5ผมไม่น่าตายโอเคแล้วเขาอัดมา6จริง ควิดเข้าให้เอาเรียบร้อย เราก็ตี2แต้มแล้วก็บล็อกนะครับผม โอเคได้อยู่ เรียบร้อยครับแล้วก็เหลือเจ้านกตัวเดียวแล้วโอเคทีนี้เราอัด7แต้มชนะแน่นอนนะครับ turn หน้า ต่อยเขากันเขาให้เขาตีมา4เราก็รอดนะครับผมว่า damage เขาแค่300กว่าเห็นไหม ตีตีตี ขย่ำเรียบร้อยอะ มาครับ โอเคตอนนี้นะเราก็มีแต้มนะผมเป็นจำนวน400แล้วนะครับผมนี่มันอัพดาวแบบนี้เลยนะเดี๋ยวผมอัพให้ดูครับเนี่ยพอเรามีแต้มถึงเงื่อนไขตามที่มันกำหนดครับเรากดจิ้มไปเลยครับแบบนี้ ไม่ครับเรียบร้อยครับ อัพเลเวลครับ เป็นระดับ3ดาวแล้ว เดี๋ยวไปดูค่าพลังกันครับ3ดาว นี่ ตอนนี้ครับผม damage นะครับผมอยู่ที่ 1,643 ครับไม่ใช่เลือดนะครับผมอยู่ที่ 1,643 ครับ damage อยู่ที่ 420 นะแต่ส่วนเรื่องการเงินเนี่ยไม่มีการเพิ่มนะ จะประมาณนี้เลย โอเคแล้วเจอห้องแล้วครับโอ้โหตานี้บอกเลยว่า ฝั่งเราเรียงตัวได้สวยแบบสวยมากๆนะเพราะว่า แพ้ทางเราหมดเลยแต่ว่าเสียตรงที่ว่าเราได้เริ่มทีหลังเนี่ยแหละ เดี๋ยวสิเขาจะเปลี่ยนตัวไหม แต่เขาเลือกที่จะเปลี่ยนตัวครับผม โอเคเดี๋ยวเราลองกดดูเลยนะทำอะไร อ๋อมันเหมือนเป็นการ ลด damage ตัวเองครับแล้วเพิ่มเลือดนะ เหมือนเอาเลือดจากเพื่อนเหรอ คำนวณเลือดจากเพื่อนเหรอมารวมมาเพิ่มให้เราเหรอประมาณนั้นนะ แล้วผมคิดว่าแต่ละตัวน่าจะมีความสามารถที่แตกต่างกันด้วยนะในแต่ละธาตุอ่ะ โอเคเอานี้ก็กล่าวว่ากลายเป็นตัวแท้งชั้นดีเลยแต่ว่าอ๋อมันหมอมันเพิ่มได้แค่ turn เดียวนะทุกคน โอเคเข้าใจละ get ละ โอ้โหผมไม่คิดไม่ฝันเลยว่าเจ้า triceratops ระดับ common การ์ดเริ่มต้นของเราที่ทุกคนต้องมีจะกลายมาเป็นตัวที่มีค่าพลังที่สูงขนาดนี้เนี่ยครับ และฝั่งตรงข้ามไม่ตีด้วยว่ะ ถ้าเขาไม่ตีแบบนี้นะ ผมจะเอาเจ้า triceratops เป็นตัวเด่นของงานนี้ของคลิปนี้ครับ เดี๋ยวสิเขาจะตีเราไหมถ้าเขาไม่ตี turn หน้าเขาโดนเราจัดหนักเนี่ย โอเคแล้วเขาเปลี่ยนตัวมาครับผมเอานกลงสนามนะครับ damage 700แล้วก็ยังไม่ตีนะครับผมโอ้โหจะดูเชิงกันไปถึงไหนแต่ว่าผมไม่ดูแล้วกันผมตีเลยฮะจัดไปเลย6แต้มตึงๆโอ้โหแล้วฝั่งตรงข้ามครับ กันถึง4แต้มครับ แล้วมี5แต้มแบบนี้ ลางไม่ดีแล้วผมอาจจะแพ้นะครับโดนเขาเหลี่ยมนะ โอเค เดี๋ยวผมเอาเจ้า triceratops ลุยเลยฮะ แล้วก็ตีนะครับผมแบบนี้ แล้วก็กัน2แต้มครับ อุ้ยแล้วเขาเก็บ3เอาเขาเก็บไป1ครับอุ้ยถ้าเปลี่ยนด้วยถ้าตีเปลี่ยนด้วยเพื่อน เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ แต่แบบนี้ผมไม่น่าจะรอดแล้วนะผมน่าจะแพ้แล้วครับ เฮ้ย โอ้มันเปลี่ยนยันแอนิเมชันเลยอ่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอเหลี่ยมกับเขาหน่อยนะ ดูซิว่าเขาจะตีมาไหมหรือเขาจะเปลี่ยนตัวครับ นะ ตีเข้ามาสิ เราไม่ตีครับผมเลือกที่จะเปลี่ยนตัวมานะ โอเค ตอนนี้กลายเป็นเกมตึงแล้วผม เว้นแต่ฝั่งตรงข้ามเขาจะเหลี่ยมผมใน turn หน้านะ แต่ว่าผมจะกัน3แล้วเก็บ2แบบนี้ โอเค แล้วฝั่งตรงข้ามนะครับผมเหมือนจะเก็บ1แต้มหรือเปล่า เอาไม่เก็บแฮะผมคำนวณผิด ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามมี4แต้มนะครับผม4แต้มดูซิว่าจะตีเท่าไหร่ แล้วตีมา4แต้มครับแบบนี้ อ้าว แบบนี้โดนเราเหลี่ยมคืนแล้วหรือเปล่าฮะ เดี๋ยวเราแล้วผมจัดไปเลยครับ3แต้มตึงๆครับ จังหวะนี้แล้วเดี๋ยวเรากันแบบนี้นะฮะ กลิ้งครับกลิ้งกลิ้งเอาแล้วเกือบหลับแต่กลับมาได้ครับ เหมือนจะพลิกได้นะฮะ ยังไงครับเจ้าทาโคซูคัสครับผมจะสามารถพลิกให้ฝั่งตรงข้ามได้ไหมแต่เขาแพ้ทางเรานะ ถ้าเขาตีมาเนี่ยเรียบร้อยครับผมตีมาแต่แต้มเดียวคือเราชนะนะฮะ โอ้โหเหลี่ยมเรามาตั้งนานนะโดนเราเหลี่ยมคืนเนี่ยครับผม มา ขอเข้าแค่2แต้มเท่านั้นล่วงฮะ และเราก็ชนะฮะในแมตช์นี้นะครับผมโอ้ยผมพลาดตรงที่ว่าเจ้า triceratops แบบมันมีแอนิเมชันการโจมตีแบบอื่นด้วย คือมันไม่ได้อัพแค่ค่าพลังเพื่อนๆเฮ้ยผมอยากเห็น ulti เลยว่ะแต่ว่าเอาไว้ turn หน้าเอาไว้รอบหน้าแล้วกันครับ เพราะว่าคลิปเนี้ยมันค่อนข้างยาวแล้วนะ เดี๋ยวไว้ผมจะมาเล่นให้ดูใหม่แล้วกันนะ เรารับ quest ได้ครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะปิดท้ายนะครับไปด้วยเจ้าตัวของ triceratops นะครับผมเจ้าตัวนี้เลย ตอนนี้ครับผม3ดาวนะ เดี๋ยวพอมันอัพ6ดาวได้ค่าพลังมันจะสูงมากนะครับผม แล้วผมคิดว่าตัวอื่นก็น่าจะอัพเพิ่มได้นะ เจ้า triceratops นี้ผมทำไปเยอะมากนะ แล้วมีการ์ดอีกบานเลยนะครับผมที่ยังไม่ได้ทำนะครับผม เดี๋ยวเตรียมตัวและรอเลยครับ โอเค เดี๋ยวขอปิดท้ายด้วยคลิปนี้นะครับผม นี่ครับผมเจ้า triceratops ครับผมคลิปเด่นของเจ้าตัวนี้นะ ใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยผมก็ภาวนานะ ขอให้ระบบนี้มันไม่มีจำกัดเลเวลครับ ปลดล็อกทุกคนนะ ทุกคนจะได้เจ้า triceratops เนี่ยที่มีค่าพลังสูงๆแบบนี้มาเล่นกันนะ และเงื่อนไขการอัพเลเวลเนี่ยก็ไม่ได้ยากด้วยนะครับผม โอเคสำหรับคลิปแบบนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับ สามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้นะ ว่าจะเป็นระบบ Super Thanks จากทาง YouTube หรือลิงก์ donate ที่อยู่ใต้ description เลย โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมคลิปของผมจนจบครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายครับ